สวัสดีนะครับพบกับผมอานนท์เกมเมอร์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเปิดลูกบาศก์ดอกไม้กันนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็น ลูกบาศก์แต่มันไม่มีขึ้นในคุณสมบัติของลูกบาศก์นะครับ ก็ผมตอนแรกผมได้ลูกบาศก์ไม้ลูกบาศก์ดอกไม้เวลหนึ่งมา ผมก็เปิดได้ลูกบาศก์ไม้เวลสองที่แปลกใจก็คือว่าทำไมมันถึงรอเวลาถึงสิบหกชั่วโมงกันนะครับ
และต้องใช้เพชรทั้งหมดพันเพชรนะครับ
มันแปลกนะครับที่ต้องใช้เพชรทั้งหมดพันเพชรนะครับ มันได้จากผู้เล่นใหม่นะครับ ก็โอเควันนี้เรามาเปิดกันเลยนะครับ รอนานจริงๆ ผมไม่รู้ว่าจะได้คุ้มไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งเปิด เรามันพูดไปเรื่อยๆกันเลย
ก็โอเครอสักประมาณสักห้าทีกันครับสามละ สี่ ห้าโอเค แล้วก็มาดูกันครับ ได้อะไรเรามาดูกันครับ โอเค ได้ลูกบาศก์ไม้เลเวลสามนะครับ ก็โอเคนะครับ
มีเวลสามด้วย
ดูนะครับ ใช้เพชรหนึ่งพันเพชรนะครับ
โอ้ยมีถึงเวลสามเลย
ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้า เปิดลูกบาศก์ดอกไม้เลเวลสามกันนะครับ